คุณณัฐมนต์คุณเคยไปทำมาแล้ว
ค่ะ
ตัวผีเสื้อที่เขาจะเอาไปจัดในกิจกรรมอ่าเดี๋ยวให้คุณพาไปดูในพื้นที่พิจิตรบ้าง
ค่ะ ค่ะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณศศิพิมลนะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะชาวจังหวัดพิจิตรเองเขามีการร้อยใจประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าทอลายดอกบุญนาคนะคะเพื่อนำไปร่วมประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านเปิดกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อนะคะเพื่อนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีที่พสกนิกรชาวไทยทรงมีต่อพระองค์ที่ทรงมีพระน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นทรงปรารถนาให้พสกนิกรชาวไทยที่อาศัยอยู่ในทุกชุมชนห่างไกลทั่วประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านการสืบสานรักษาอัตลักษณ์ภูมิปัญญาการทอผ้าของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายได้มีอาชีพมีรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ
ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าทอลายดอกบุญนาค อัตลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็หลากหลายด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายทั้งด้านสีสันแล้วก็ลวดลายนะคะ โดยชาวจังหวัดพิจิตรทุกคนทุกชุมชนทุกหมู่บ้านก็จะได้ร่วมใจการประดิษฐ์ผีเสื้อ หลังจากนั้นจังหวัดพิจิตรก็จะคัดเลือกแล้วก็นำผีเสื้อดังกล่าวจำนวน เก้าสิบ ตัว ไปร่วมประดับในการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะนี่นะคะ ทางด้านของท่านปชสจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้ร่วมทำด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะคัดเลือกที่ตัวที่
สวยที่สุด
สวยๆสวยที่สุดเนี่ยนะคะ เก้าสิบ ตัวไปประดับไว้ที่งานที่กรุงเทพนะแต่ในตัวอื่นๆก็ไม่ต้องห่วงว่าก็คือจะมีการจัดนิทรรศการในส่วนภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ